Well, no, it's kind of late. I hope it didn't wake you, but I've got to say, can't wait. I know you'd understand. Every time I try, tell you the words just came out wrong. So I have to say I love you in this song. Yes, I know it's got all strange. I hope it didn't wake you, but there's something that I just gotta say. I know you'd understand. Every time I try to tell you the words just came out wrong. So I have to say I love you in the song.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญนั่งเลยค่
เชิญเลย
อ่าเดี๋ยวพี่พืช
ะ
ครับผม
เชิญด้านในดีกว่าครับ
คุยกันหน่อย
นั่นไง
ขอโทษนะครับ
<laughs>
โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าโรแมนติกตั้งแต่เช้าเลย
ศิลปินของเราวันนี้
ครับ
แนะนำแนะน
ครับ
แนะนำหน่อยคุณพืชนะ
ครับ
ครับ
คะ คุณภาคินอิศรกุลนั่นเอง
ครับ
ครับ
นะคะ หลายท่าน
วันนี้
หลายท่านอาจจะเป็นแฟนเพลงอยู่แต่
ำอ่าน่าจะ
ครับ
หลายท่านก็อาจจะไม่รู้จัก
รู้จัก เป็นนักร้องอยู่สังกัดอะไรครับ
แนะนำ อ่า <laughs>
<laughs> เพราะว่าฝีมือดีมากอย่าง
เอา ไม่เอาสังกัดพรรคนะครับเอาสังกัดค่าย
รับ รับรับเชิญทั่วไปครับ รับเชิญทั่วไปแล้วก็ร้องเพลงโชว์อยู่ในสยามพารากอนครับ
รับเชิญ อ่า
อ๋อ
แล้วก็มีแฟนเพลงเป็นชาวต่างชาติเป็นอย่างเช่นอิตาลี
อ๋อ ค่ะ
อืม
ญี่ปุ่น
ครับ
ครับ
ค่ะ
เกาหลี
คือทราบว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ธรรมดาคือเวลาไปร่วมไปแจมกับ
อ่า ค่ะ
อืม
อ่าการแสดงในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีเป็นระดับอินเตอร์ด้วย
ครับ
ไปร่วมงานอะไรมาบ้างแล้วครับ
งาน music festival แล้วก็เชิญถูกเชิญจากศิลปินประเทศญี่ปุ่นครับ
โอ้ ไปไปร่วมงานที่นานแล้วยังครับเนี่ย
ผมจะต้องไปนาโกย่าเดือนพฤษภาคมครับ
ค่ะอ่า
อ๋อครับ
แต่ว่าเวลามีงานอย่างเช่นงาน วี ไอ พี ของ ของคนระดับ ชั้นนำของของ
ค่ะ
ครับ
ของของโลกหรือของประเทศก็เชิญผมไปร้องเพลงให้ฟัง
ค่ะ อ่า
อืม
ด้วยความด้วยความที่โดดเด่นหรือว่าสไตล์ของคุณพืชนี่คือแนวเพลงคือยังไงคะทำไมเราถึงได้ถูกรับเชิญไปในงานสำคัญ
เอ่ อ
อ่า
สำคัญระดับโลกเนี่ยค่ะ
อย่างเช่นเฉินหลงที่มาประเทศไทยเมื่อเมื่อเมื่อเดือนตุลาผมรับเชิญไปร้องเพลงให้คุณเฉินหลงแล้วก็ท่านทูตจีน
ครับ
คุณเฉินหลง
อ๋อเหรอครับเพลงจีนเลยเหรอครับ
ร้องเพลงจีนได้บ้างนิดหน่อยนิด
อ่า
อ๋อเหรอ
เดียว
ที่เขาที่เขาพูดภาษาจีนได้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ร้องเพลงจีน เดี๋ยวก่อน
ต้องบอกต้องบอกแบบ
ร้องเลยร้องเลยเขาบอก
เพลงอะไรอะตอนที่ไปโชว์อะครับ
ก็ร้องเพลงร้องเพลงสากลแล้วก็ร้องเพลง เยเลนใต้
อ๋อไหนไหนลอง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  sample เพลงจีนที่ที่วันนั้น
ลอง พี่พี่พืชลองลอง อ่า
อ่าโอ
เล่นเนี่ย
sample สักนิดได้ไหมครับเพราะปกติได้ยินแต่เพลงสากล
เคโอเค
อ่า
ที่ร้อง
มีวันไว้
อ๋อ
อยู่
ตัวฉัน
ตัวฉัน อ่า
เอา
อ่
นั่นนะ
อ่า
สิร้องสิร้องสิแค่
าเรียกว่า
ของต้นลี่จินหรือเปล่าใช่
นี้เหรอโอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ
ไหมครับ
ไม่ธรรมดาต้องบอกว่านอกจากไปงานใหญ่ๆแล้วเนี่ยงานสัมมนาของ Spring News เราด้วย
ครับรับเชิญไปว่าร้องรับเชิญไปร้องเพลง
พี่พึ่งก็เพิ่งไป ไปโชว์มาเหมือนกัน
อ๋อเหรอครับ
นะครับ
อายน่าดูเหมือนกัน
อายน่าดูทำไมล่ะคะพี่
ทำไมฮะคนดูไม่ให้ความร่วมมือ
เออ
ประประทับใจประทับใจนะสองรอบของ
ให้เขารู้นะ
สองรอบอืม
เราที่ไปนี่
อ๋อเปิดขายบัตรนี่หมดเกลี้ยงเลยนะ
ขอแต่ละเพลงพี่พืชพี่พืชไม่เล่นเลย
ขอเพลงไทยใช่ไหม
ปกติถนัดแนวไหนครับเล่นเนี่ยครับ
จริงๆจริงๆร้องเพลงเลือกเลือกร้องเพลงรักและร้องเพลงเพราะเลยครับ
ครับ
อย่างเช่นอ่ะผมร้องเพลง
ครับ
พี่ขอยาวๆร้องร้องร้องนานๆ สักเพลงหนึ่งเลยอะ
I see tree spring
อืม
red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see sky blue, clouds white, light bless the day, dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, also on the face. People going by, I see friends shaking hands, saying, how do you do? They really said, I love you. I hear babies crying. I watch them grow. They learn much more than I never know. And I think to myself, oh, what a wonderful world. And I think to myself, what a wonderful world. Yeah.
โอ้โหเพราะจริงๆขอเตรียม
อ่ะ
คือตอนตอน
ผ้าใบ เพราะว่าลมกำลังดีเลยเพราะ
แล้วตอนตอนพูดนี่เสียงหนึ่งนะคะ
ครับ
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 พอร้องแล้วมันมีความแหบมันมี
ต้องบอกว่า
พลัง
เป็นเอกลักษณ์ด้วยด้วยน้ำเสียง
เจ็บคอไหมพี่
คือไม่เจ็บครับ เดี๋ยวร้องเพลงไทยให้ดูเปรียบเทียบเปรียบเทียบระหว่างไหนๆก็
อ่า
อ่าเนี่ยคือ
มาแล้วเฮ้ยแต่
อ่ะ
เสียงเสียงพูดอย่างนี้ก็
แต่ว่าเพลงเพลงเนี้ยเพลง
ครับ
What a Wonderful ผมจะบอกกับคนที่ได้ฟังผมร้องเสมอว่า ไม่ว่าท่านจะทุกข์ใดๆก็ตามแต่มาท่านได้ยินเพลงนี้หรือได้ยินเพลงผมแล้วท่านอาจจะจำได้บ้างในในบางอารมณ์ของท่าน
ครับ
ท่านตื่นมาท่านจะมีความสุขเลยครับแล้วท่านท่านก่อนที่ท่านจะหลับตาลงแบกภาระอะไรมาเหนื่อยแล้ว
อ่า
What a Wonderful เป็นเพลงที่ทำให้ท่านหลับตาสบายมาก
ช่วยปลดเปลื้องความเหนื่อยความทุกข์นะ
อืม
มันมี
จริงๆ นอกจากก่อนหน้านี้ที่เราจะทราบทราบกันว่าพี่พืชก็จะไปโชว์เพลงตามอีเวนต์เนี่ยมีขึ้นคอนเสิร์ตด้วยเมื่อปีที่ผ่านมาของเอ่อ่พี่มาโนช
เอ อของพี่มาโนชพี่มาโนชพุตานครับ
นะครับเพราะว่า
อืม
ทางทางสปริงเองเราเนี่ยก็มีทีมไปทำ ไปทำข่าวคอนเสิร์ตครั้ง
อ๋อ
เจอพี่พืช
นี้จริงๆต้องบอกว่าได้ได้เห็นพี่พืชโชว์บนเวทีคอนเสิร์ต
แล้ว
เต็มๆแบบว่ามี production แสงสีเสียงเล่นกันแบบยาวๆจริงๆก็เริ่มจากงานนี้
อืม
นะครับเพราะปกติเราก็จะเห็น อ่าไปโชว์เป็นอีเวนต์เป็นอีเวนต์ไป
ปกติไปแจมอย่างเงี้ยเหรอ
ส่วนใหญ่
นะครับ
รับเชิญรับเชิญจากศิลปินอย่างเช่นพี่ภูสมิง
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วจะให้โอกาสเสมอว่าเอ่อคุณพืชมาร้องเพลงในคอนเสิร์ตหน่อย
อืม
ผมจะให้คุณร้องเพลงแทน คุณกุ้งกิติคุณ
อื
โอ้
อ๋อ
ม
เพลงเมื่อสักครู่นี้ครับเพลงตอนที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นเพลงที่พี่กุ้งและพี่ภูสมิงเองก็ก็ก็ร้องเอาไว้แต่ว่ามีคอนเสิร์ตหนึ่งพี่กุ้งยังมีชีวิตอยู่เขาบอกว่าวันนี้ไม่ให้กุ้งร้องเพลง
ครับ
I have to say จะให้ผู้ชายขี้อายคนนี้เป็นคนร้อง
นี่ครับ
ปกติขี้อายเลย
เออน่าจะด้านนิดๆ
<laughs> อันนี้คือร้องเพลงจริงๆเราร้องเพลงมานานแล้วยังครับคุณเพื่อนครับ
สิบปีเศษๆครับ
สิบปีเศษ
สิบปีเศษๆค่ะ
เห็นเห็นแบบนี้ครับคุณโจคุณอ๋อยพี่พืชเองเนี่ยร้องเพลงเก่งแบบนี้เล่นดนตรีเก่งแบบนี้เขาไม่ได้มาทางด้านนี้เลยนะเริ่มต้นนี่
อ่าใช่เห็นบอกว่าจริงๆเรียนเก่งมากแล้ว
เป็นอีกด้านหนึ่ง เป็นอีก
มาทาง
ก็
ด้านหนึ่ง
ด้านสายการมงการเมือง
ใช่ไหมคะ
ใช่จบการเมืองมาฮะใช่ครับ
จบรัฐศาสตร์มาด้วยซ้ำ
ค่ะ
ครับ
เคยเป็นที่ปรึกษานักการเมืองแล้วผมทำใจไม่ได้
ใช่ไหมครับ
ทำไมฮะ
อ่า
อ๋อเห็นอะไรคะ
เขาให้ร้องเพลงให้ฟังอย่างเดียว
อะไรฮะ
เขาให้ร้องเพลงให้ฟังอย่างเดียวเลยไม่ได้ทำ
ก็ไม่ทำอะไรเลย <laughs> พูดอะไรไปเขาก็ไม่ฟัง
ครับ
ก็เลยบอกผมไม่ทำดีกว่า
อ๋อ ไม่ใช่แนวละก็เลย
อย่างนั้นมันมันหักเหมายังไงครับพี่พืชครับมาเกี่ยวกับ
เออจากจากเป็นนักการเมืองมาเป็นนักดนตรีนะ
มาเป็นอาชีพนักดนตรีอาชีพร้องเพลงอาชีพแบบนี้ได้ยังไง
ตอนที่เรียนอยู่เนี่ยครับก็เริ่มเริ่มเล่นดนตรีแล้วแล้วทีนี้มีความรู้สึกว่าเราอยากพัฒนาวิธีการร้องเพลง
อืม
เหมือนเพลงสากลเมื่อสักครู่ที่ร้อง
ครับ
อืมครับ
บางคนถามว่าทำไมพี่พืชต้องมี
อ่า
action ในการร้องการ
ค่ะ
ครับ
ส่ายหัวหรืออะไรก็ตามแต่สังเกตนักร้องที่เป็น
สงสงสัย เดี๋ยว
อเมริกัน
เออเออ
เดี๋ยวต้องให้พี่พืชมา
นิโกร
นี่ผมขอกดปุ่ม pause ไว้
เล่าต่อหลังเคารพ
ได้ครับ
ก่อนนะครับ pause
หลังเคารพ
อ่า
ไว้ก่อนเ
ธงชาติ
ได้ครับ
พราะว่าเดี๋ยวค่อยมาเฉลยกันต่อว่าอ้าวแล้วที่บอกว่าอยากจะเป็นนักการเมืองแล้วผันมาเป็น
ครับ อืม
นักดนตรีเนี่ยมาได้
โอ้ได้เลย
ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวช่วงนี้ไปเคารพธงชาติก่อน
ได้ครับ ได้ครับ
ค่ะ
เอาทิ้งท้ายหน่อยนึงแล้วกันนะครับเอาเพลงอะไรดีอะ
เอาเอาโซโล่สักนิดก็ได้
ขอขอส่งท้ายรายการช่วงนี้ก่อนฮะ
Mm. You are so, so beautiful to me. Can you see? You're everything I hope for. You're everything I need. You are so beautiful to me.
ใกล้จะฟินแล้ว
ว่า
เพราะมาก
เพราะทั้ง
เสียงเพราะมากแต่แต่จริงๆ
เข้าเบรกออกเบรกนะครับ
เห็นพี่พืชบอกว่านอกจากเสียงในแนวนี้แล้วเนี่ย จริง ๆ ก็สามารถที่จะร้อง
คือการร้องในแต่ละประเภทเนี่ยโทนเสียงไม่เหมือนกันเนี่ย
เสียงในแนวอื่นๆ ได้อีกด้วยใช่ไหมคะ อ่า
นะครับอย่างเช่นอย่างอย่างเช่นเอ่อร้องร้องเพลงไทย
โชว์หน่อย
ครับ
ร้องเพลงไทย
ครับ
โอเคผมร้องเพลง
ชั่วดินฟ้า รักเธอ เสมอใจ ที่ฉัน รำพัน ทุกวันฝันไปถึงเธอ อยากให้เธอ หวานใจ อยู่ใกล้ พอดรัก ร้อยเรียง ร่วมเคล้าเคียง ฉันและเธอ ก่อนเข้านอน ฉันวอน ฝันไป เคยครวญ ภาพรักร้อน ที่ชู ละเมอ อยากให้เป็น ของเธอ ชั่วฟ้า ดินได้ อย่างนี้ อันใดพรากไป ไกลกัน อย่างนี้ อันใดพรากไป ไกล กัน
โอ้
อืมชั่วฟ้าดินสลายนะครับ
หวานเนาะ หวานไหมหวานไหม
เพลงนี้นี่ต้องบอกว่าผมได้ฟังเวอร์ชั่นที่คิมเจนนิเฟอร์คิมร้องประกอบภาพยนตร์
หวานซึ้ง อืม
นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีก
อีกเวอร์ชันหนึ่ง
เวอร์ชันหนึ่งต้องบอกว่า แม่วันนี้อาจจะมีหลายคนไปทำงานสายได้นะครับ
รอฟังก่อน
ขอนั่งฟังก่อน
รอฟังก่อน
จนถึงเก้าโมงเลยหรือเปล่า
ครับ
<laughs>
อ่า
ก็ ขอบคุณที่เชิญครับแล้วก็อยากบอกว่า
ค่ะ
เพลงไทยที่พี่พืชร้องแทนตัวพี่พืชละกันพี่พืชร้อง
ครับ
อักขระภาษาไทยชัดเจนทุกคำแล้วก็
อืม
เราเลือกร้องเพลงเพลงไทยให้เป็นสำเนียงไทยแล้วก็คนไทยฟังเพราะๆไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คุณพ่อที่อยู่ทาง
ค่ะ อืม ค่ะ
รายการทีวีนะครับหน้าทีวี
ครับ
ช่อง Spring News ของเรา
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ คุณ ที่เป็นคนร้องเพลง อยากให้ออกภาษาไทยชัดๆครับ
อืม
ครับ
ผมรักในภาษาไทยจริง
ค่ะ
ครับ
อ่า
ครับ
ๆแล้วก็ผมร้องเพลงฝรั่งก็เป็นถ้าหลับตาอาจจะสงสัยว่าเป็นอเมริกันผิวดำมาร้องหรือเปล่า
ค่ะ อ่า
เพราะ
คือ
เสียง
เสียง
สำเนียงดีนะ
เสียงทรงพลัง
ใหญ่กว้างลึก สไตล์ฝรั่งนะครับ
ครับ
ก็เรียกร้องครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากฟังพี่พี่พืชร้องเพลงเนี่ย
ติดตามผลงานได้ยังไงบ้าง
ติดตามผลงานที่ไหนได้บ้างคะ
ก็มีมีโชว์อยู่ในสยามพารากอนบ่อยๆครับแล้วมีร้านไวน์
ค่ะ
ชื่อร้าน The Right Bank ครับ
ก็มีฉายา
จะเล่นจะเล่นจะเล่นวัน
พืชพารากอน
พืชพา
<chuckles>
พืชพารากอนนะครับ
รากอน กับพืชกีตาร์เสือครับ
พืชกีตาร์เสือพืชกีตาร์ลายเสือ
อ๋อเหรอ
กีตาร์เสือครับ
ครับ
อ่าฮะ
อ่า
เมื่อกี้เราค้างเอาไว้จุด
อีกครั้งอยู่ว่า
ค่ะ
เปลี่ยน
เส้นทาง
จาก
จะ
การเมือง
อ่า
มาเป็นนักดนตรีอาชีพ ยังไงครับพี่ครับ
เรียนเรียนหนังสือมาก็เยอะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็พยายามศึกษาสิ่งรอบข้างรอบตัวแม้กระทั่งกีตาร์เนี่ยครับไม่ได้เรียนมาแต่ว่าก็ใช้วิธีการฟังเจอนักดนตรีต่างชาติต่าง
อ๋อ
อืม
ประเทศที่เป็นมือระดับโลกได้ได้คุยกันครับ
ครับ
คือฝึกเองไม่ได้ไปเรียนใช่ไหมชอบแล้วก็ฝึกเองเลย
ไม่ได้เรียนเลยครับ เรามีวิธีคิดเป็นของตัวเอง
อืม
ถ้าถ้าเป็น
อืม
นักดนตรีเมืองนอกเขาเห็นพี่พืชเล่นกีตาร์เขาจะบอกว่า unique guitar player
อือฮึ
อืม
มีแค่คนเดียว
อืม
อืม
ครับ
มือกีตาร์ส่วนใหญ่ถ้าถ้าเล่นกีตาร์ดี
อืม
ก็อาจจะร้องเพลงได้ไม่เพราะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอชมตัวเองนิดนึง
<chuckles>
อันนี้ช่วย
<laughs> แต่นี่
อันนี้คือ
confirm ช่วย
คือ
เบ็ดเสร็จไง
confirm นะ
เล่นได้ด้วย
ทุกอย่างเลย
ครับ
ร้องได้ด้วย
คือไม่ไม่ชอบที่จะไปเป็นนักการเมืองหรือไปไปเป็น ทำงานทางด้านการเมืองเนื่องด้วยว่า character ของตัวเองเป็นคน พูดตรงชัดเจน
อืม
อือฮึ
เหมือนร้องเนี่ยผมร้องเพลงเนี่ยผมจริงใจที่จะร้องให้ฟังคนฟังเลยฟังเพราะ
ครับ
อ่า
นึกออกไหม
ครับ
ถ้าเกิดคนร้องมาแกล้งร้องให้
อ่าฮะ
ถูกบังคับให้มาร้องในรายการมาแกล้งแกล้งร้องมันไม่ใช่หรอก
อืม
อืม
แค่เสียงคำคำแรกที่เรา
จริงใจ
ก็
ออกมาเราบอกว่าเราจริงใจที่จะร้องเพลงเพราะให้ฟัง
ครับแต่ก็โดย
ก็มีความสุขที่ได้ร้องอะไรแบบนี้
โดยบุคลิกอาจจะไม่เหมาะกับเส้นทางการเมืองเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับไม่บอกเลย
แล้วแล้วเคยได้แบบได้ลองดูได้แย่ๆเข้าไปใน
ไปเป็นที่ปรึกษานักการเมืองผมไม่พูดแล้วกันครับว่า
ครับ
เอ่อเป็นนักเรียนพรรคไหน
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่า ย้อนไปเมื่อสัก เจ็ดแปดปีที่แล้ว
อ๋อเป็นอยู่
ครับ
ครับ
นานไหมครับ
สิบห้าวันครับ
โอ้โห
พี่พืช
มันต้องอย่างงี้
น้อยไปไหมพี่คะ
พี่พืชรู้ตัวเร็วรู้ตัวเร็วขนาดนั้น
นี่คืออารมณ์ศิลปินนะ
จริงๆ
พี่รู้ตัว
เลยนะครับ
จะออกตั้งแต่วันแรกครับ
เร็ว
ครับอืม
<chuckles>
คือรอบๆข้างนักการเมืองที่ที่ผมเคยเป็นนะครับ อดีตนะ
ครับ
จบป หก ถือหนังสือ
อืม ครับ
จบม สาม จบม หก
อืม
จบปริญญาตรี
อืม
มีนิดเดียว
ค่ะ
อะฮะ
แล้วเขาไม่ได้มีวิสัยทัศน์ในการ ในการที่จะโต้แย้งกับ กับนายคุณที่เป็นนักการเมืองอะไรเงี้ย
อะฮะ
อืม
ด้วยด้วย character ของเรา
คือที่ปรึกษาเนี่ยควรจะสามารถโต้แย้งแสดงความเห็นได้
ใช่ถูก และนักการเมืองคุณควรที่จะต้องฟังที่ปรึกษาด้วย
อืม
ค่ะ
ครับ
ฟังแบบชาญฉลาดนะผมจะพูด
ครับ ดูแล้วไม่เหมาะ
ไม่เหมาะ
ก็เลย
character แล้วพูดจาโผงผางชัดเจนตรงไปตรงมา
ค่ะ
ครับ
ก็เลยลำบากนิดนึงที่จะอยู่ตรงนั้น เลือกมาร้องเพลงให้นักการเมืองเขามาเชิญเราไปร้องดีกว่า
อ่า
ครับคิดอยากจะกลับไปอีกไหมไม่เอาแล้ว
นะ ไม่เอาแล้วครับไม่
ไม่เอาแล้ว
<chuckles>
เอาแล้วครับ
แล้ววางแผนยังไงคะอนาคตตอนนี้ในเส้นทางดนตรีความเป็นศิลปินของเรา
ครับ
คือมีคนถามผมว่า พี่พืชจะร้องเพลงไปถึงเมื่อไหร่ เราจะร้องเพลงจนกว่าเราจะไม่มีเสียงร้อง เราไม่จำเป็นต้องเป็นศิลปินออกอัลบั้มก็ได้
ครับ
แต่ถ้าผมเป็นศิลปินออกอัลบั้มนะ ผมจะทำประโยชน์เพื่อสังคมได้เยอะมากกว่าปัจจุบันเนี้ยไม่เราไม่ได้ว่าใครและไม่ได้พาดพิงถึงใคร
ครับ อะฮะ
เพราะเราร้องเพลงเนี่ยเราสร้างวัดเป็นหลังเลย
อืม
อืม
นี่คือเรื่องจริงแล้วผมเป็น คนทานมังสวิรัติ
ค่ะ
ไม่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 ดื่มเหล้า
ครับ
ครับ
ไม่สูบบุหรี่อ่า
ย้อมใจแล้วก็ไม่สูบบุหรี่ผมไม่จำเป็นต้องใช้สิ่งแบบนั้นเพราะว่าตัวเอง
อืม
อ่า
มีความเข้มแข็งอยู่ในหัวใจอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะใช่
ครับ
อยากมีอัลบัมไหมครับพี่พืช
เพราะ
ผมร้องเพลงทุกวันเนี่ยผม ผมหวังว่าคนที่สุขภาพไม่ดี หรือ เอ่อ เอ่อ อยากให้ในหลวงได้ยินเสียงผมร้องเพลง
อ๋อ
อืม
และครั้งหนึ่งผมถูกเชิญไปร้องที่ศิริราช
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
มีความสุขน่าดูเลยโอ้
อืม นี่เป็นความประทับใจ
อา
ใช่ร้องอยู่ตรงริมน้ำอ่ะ
ครับ
ครับ
ท่านก็อยู่บนตึกแล้วก็
อืม
ว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งที่
ครับ
ค่ะ
อยากร้องเพลงให้ท่านฟัง
ครับ
ครับแล้วเราเราก็อยากมีโอกาสได้เห็นพี่พืชขึ้นคอนเสิร์ตมีโอกาส
คือ ค่ะ
ต่อต่อไปไหมครับจะเป็นคอนเสิร์ตของตัวเอง
ไม่หรอกครับอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้มีหน้ามีตาในสังคมที่จะเป็นศิลปินได้แต่ว่าถูกเชิญจากพี่มาโนชแล้วปีนี้ครับ
ค่ะ
เดือนน่าจะเป็นสิงหาครับ
ครับอืม
สิงหาคม
อืม แต่พี่ก็มีฝีมือไง
ก็ รอติดตามชมได้อาจจะไปร่วมแจมแบบนั้นใช่ไหมครับ
น่าจะไปเป็น guest part หนึ่งของคอนเสิร์ตนั้นครับ
ครับ อืม
อ่า
ครับ
นะคะใครที่สนใจก็ติดตามได้
อ่าถ้างั้นไหนๆเราเข้ามาถึงเรื่องคอนเสิร์ตแล้วนะครับมีหนึ่งคอนเสิร์ตเพื่อชีวิตเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่างานนี้จะมีโอกาสได้ติดตามพี่พืชไปร่วมเป็น
ค่ะ ค่ะ
guest หรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยเป็น
ค่ะ เห็นพี่พืชอยากแจมพอพูดถึงคาราบาวปุ๊บมาเลยนึกถึงเพลง
เป็นไงครับ พี่พืชครับเห็น
เอาเพลงพี่เขียวหรือเพลงพี่แอดเดีย
อะไรคะ
เอาขอเพลงขอเพลงหน้าเขียวดีไหม
ได้เอาเดี๋ยวเล่นเวอร์ชันเรา
ให้เป็นเกียรติเป็นเกียรติให้เจ้าของคอนเสิร์ตสักนิดนึงครับ
ฟ้าในคืนฝนช่ำคงมีคำต่อคำสัญญา ฝนมันจะร่วงมาใส่ลมพัดไปยิ่งพาร้อนใจ ไหนว่าไปแล้วกลับมาฝนกลายเป็นคนสัญญาเอาไว้ทิ้งให้รอทุกทนเท่าไรคนอย่างนี้คงมี
เออเรียกว่าเปลี่ยน feel ไปเลยนะครับเป็น
เปลี่ยนแนวเปลี่ยน
มีเรา
อีก
แนว
มีแดนเซอร์อยู่ข้างล่างด้วย
เวอร์ชันหนึ่งเลย
<laughs> มีแดนเซอร์
โอ้โหนี่ต้องบอกว่า
เดี๋ยวแดนเซอร์รอขึ้นมาก่อน
อ่าสัญญาหน้าฝนของน้าเขียวนี่ในรูปแบบนี้อันนี้เป็นแจ๊ส
เป็น เป็นอะคูสติกที่มันมีมีมีกลิ่นของ funky
เมื่อ
ค่ะ
แล้วผสมกับการใช้คอร์ดที่มันอาจจะเป็นแจ๊สแต่หลอกหูให้มันเป็นคอร์ดธรรมดาครับ
กี้ ครับ
มันคือวิธีคิดของคนที่เป็น
ครับ
แบบเราเนี่ย
กี guitar player
ใช่ครับแม้แม้กระทั่งเพลงทะเลใจเองก็ตามเอาสัก
ครับ
ค่ะอ่ะสัก
หน่อยไหม
อ่า
อ่าได้
นิดสักนิด
อ่าเอาเลยเอาเลยครับ
เลยครับพี่พืชแหมวันนี้เอาให้คุ้มครับมาทั้งทีนี่เรา
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน ฝันผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน
โอ้โห
อะไรแบบเนี้ย
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ทุกแนว
จริงๆต้องบอกว่า สัญญาหน้าฝนเนี่ยได้ฟังครั้งแรกวันนี้แต่ทะเลใจเนี่ยได้ฟังครั้งแรกในงานสัมมนา
ค่ะ
ใช
ของ Spring News ไปแล้วก็
่
อ๋อ
คือฮาไปแล้วครั้งหนึ่งว่าโอ้โหตายแล้วเวอร์ชันนี้ของทะเลใจ
มันมัน
หาฟัง
นี่ไม่
ทำให้มัน
ไม่ได้แล้วนะ
ธรรมดา
มันทำให้มันมันทำเราทำเพลงให้มันมีชีวิตชีวามากกว่า
อยากอยากจะเล่นกีตาร์ได้แบบพี่พืชบ้างอะโซโล่เลยไปนี่
ในวัยสี่สิบปลายๆแบบ
มันมี
พี่พืชไล่สเกลแล้วผมไล่เลยคอ
นี้ยังทันไหมครับที่จะเล่นกีตาร์
ทันครับ
กีตาร์ไป
เฮ้ยแต่มีมีคนเคยแซวนะว่าเราทำไมเราเล่นกีตาร์แล้วเคยเลยคอไปบ้างเปล่า
นะครับ
มันมันก็มีเลยคอไปแต่กลับมาทัน
<laughs>
ธรรมดานี้เพราะว่าแค่ดูเอางี้เสียงอะสะกดอยู่แล้ว
กลับมาทั น
อ่า
ดนตรีก็แปลกใหม่แต่ลีลาเวลาที่โซโล่กีตาร์เนี่ยก็ต้องบอกพลิ้วด้วยอะ
ถูก
การไล่สเกลต่างๆนี่แบบแหมทำให้เราต้องแบบ
ก็เรานั่งดูนั่งดูพี่เขา
พลิ้วเลย
ใช่ไหมครับ
ใช่โซโล่กีตาร์ไป
ครับ
จริงๆ เห็นบอกว่าพี่พืชมีเพลงเป็นของตัวเองด้วยใช่ไหมคะคือไม่ได้ร้องของคนอื่นอย่าง
มีเพลงครับ
อ่า
เดียว
มีร้องของคนอื่นเยอะเป็นเพลงเป็นเพลงที่ที่เขา
อืม ครับ
เขาให้ไปบังคับให้ไปร้องในอัลบั้มของเขาแต่ว่าเขาก็ใช้ชื่อพี่พืชเป็นเจ้าของเพลง
อืม ครับ ครับ
แต่คนแต่งเพลงก็จะเป็นอีกคนนึงแต่จำ
อ๋อ แต่ว่าเอาอ่าแต่ว่าพี่พืชได้ร้องเป็นเป็นเจ้าของเพลงเพลงนี้ใช่ไหม
ใช
มาใส่
่
อ่า
ว่า
ชื่อเลย
ค่ะ
ขอ
มีอีกหนึ่ง
ขอสักเพลง
ปิดเบรกนี้อีก
บทเพลงเพราะๆ
อีกสักเพลง
สักบทเพลงได้ไหมครับพี่พืชครับ
เราเราขอบคุณพี่พืชแล้วก็ให้พี่พืชเล่นเล่นเล่นเพลงออกเลยนะครับนะ
เราขอบคุณพี่พืชก่อนอ่าขอบคุณนะคะ เพลงนี้ต้องการเสียงร้องนี่คะ